วินัยของผู้ครองเรือน สิงคาลกสูตร ตอนที่ยี่สิบ พระศาสดาตรัสต่อไปว่า ดูก่อนคฤหบดีบุตร โทษในการเสพน้ำเมา คือสุราและเมรัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทหกประการ คือ ความเสื่อมทรัพย์ อันผู้เสพพึงเห็นเองหนึ่ง ก่อการทะเลาะวิวาทหนึ่ง เป็นบ่อเกิดแห่งโรคหนึ่ง เป็นเหตุเสียชื่อเสียงหนึ่ง เป็นเหตุไม่รู้จักอายหนึ่ง เป็นเหตุทอนกำลังปัญญาหนึ่ง ดูก่อนคฤหบดีบุตร โทษหกประการในการเสพน้ำเมา คือสุราและเมรัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทเหล่านี้แล
เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าสุราและเมรัยนั้นเป็นเครื่องดื่มที่ทำให้เกิดความมึนเมา ท่านแสดงรายละเอียดในอรรถกถาว่าอย่างไรครับ
วัตถุเป็นเหตุแห่งความเมาสิบอย่าง ด้วยสามารถแห่งสุราห้าอย่าง และเมรัยห้าอย่าง ชื่อว่าน้ำเมา สมตามคำที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ในวิภังค์แห่งสุราปานะสิกขาบทว่า สุราแป้ง สุราขนม สุราข้าวสุก สุราใส่เชื้อ สุราผสมเครื่องปรุง ชื่อว่าสุรา น้ำดองดอกไม้น้ำดองผลไม้ น้ำดองน้ำหวาน น้ำดองน้ำอ้อย น้ำดองผสมเครื่องปรุง ชื่อว่าเมลัย ฎีกาชื่อสารถทีปนี และฎีกาสิงคาลกสูตรว่า สุราที่เขาใส่แป้งลงในภาชนะแล้ว เติมน้ำพอเหมาะแก่แป้งนั้น ขยำ ทำ ชื่อว่าสุราแป้ง สุราที่เขาใส่ขนมก็ดี ข้าวสุกก็ดีลงในภาชนะแล้ว เติมน้ำพอเหมาะแก่ขนม หรือข้าวสุกนั้น แล้วขยำทำอย่างนั้น ท่านเรียกว่าสุราขนม สุราข้าวสุก ก็พืชของสุรานั้นชื่อว่าเชื้อ สุราที่เขาใส่เชื้อ ที่เรียกกันว่าแป้งเหล้าบ้าง ทำชื่อว่าสุราใส่เชื้อ สุราที่เขาผสมด้วยเครื่องปรุงต่างๆมีผลสมอไทยและเมล็ดพันธุ์ผักกาดเป็นต้น ชื่อว่าสุราผสมเครื่องปรุง ฎีกาวิมติวิโนทนีว่า สุราที่เขาใส่วัตถุมีแป้งและขนมเป็นต้นแล้ว ใส่เชื้อสุรา มีหน่อข้าวเปลือกเป็นต้น ที่นับว่าเชื้อทำ ชื่อว่าสุราใส่เชื้อ สุราประกอบด้วยเครื่องปรุงหลายอย่าง มีเมล็ดพันธุ์ผักกาดเป็นต้นชื่อว่าสุราผสมเครื่องปรุง อรรถกถาสุราปาณสิกขาบทว่า ปานชาติที่ใส่เชื้อแป้งชื่อว่าสุรา ปานชาติที่ทำด้วยรสแม้แห่งมะพร้าวเป็นต้น ย่อมถึงการนับว่าสุราเหมือนกัน อาจารย์บางพวกกล่าวว่า เมื่อตักน้ำใสแห่งสุราที่เขาใส่เชื้อนั้นแล้วแล สุราที่เหลือก็ถึงการนับว่าเมรัยทันที น้ำดองที่เขาทำด้วยรสแห่งดอกมะซางเป็นต้น ชื่อว่าน้ำดองดอกไม้ น้ำดองที่เขาขยำผลองุ่นเป็นต้น ทำด้วยรสผลองุ่นเป็นต้นเหล่านั้น ชื่อว่าน้ำดองผลไม้ น้ำดองที่เขาทำด้วยรสชาติของผลองุ่นทั้งหลาย ชื่อว่าน้ำดองน้ำหวาน อาจารย์บางพวกกล่าวว่า เขาทำด้วยน้ำหวานแห่งแมลงผึ้งบ้าง ฎีกาแห่งอรรถกถาทั้งหมดตามที่กล่าวแล้วว่ารสดอกมะซาง ตาลและมะพร้าวเป็นต้น ที่หมักไว้นาน ชื่อว่าน้ำดองดอกไม้ รสผลไม้มีขนุนเป็นต้น ที่หมักไว้นาน ชื่อว่าน้ำดองผลไม้ รสผลองุ่นที่หมักไว้นาน ชื่อว่าน้ำดองน้ำหวาน รสน้ำอ้อยงบที่หมักไว้นาน ชื่อว่าน้ำดองน้ำอ้อย รสของเครื่องปรุงต่างๆ มีสมอไทย มะขามป้อม และของเผ็ดเป็นต้น ที่หมักไว้นาน ชื่อว่าน้ำดองผสมเครื่องปรุง
น้ำที่ดื่มเข้าไปแล้วทำให้เกิดความมึนเมาเกิดความประมาทขาดสติท่านจัดเป็นน้ำเมา แม้ยาเสพติดประเภทต่างๆที่บุคคลเสพไปแล้วทำให้เกิดความมึนเมาเกิดความประมาทขาดสติ ก็จัดเป็นอบายมุขในข้อนี้เช่นเดียวกัน เพราะเป็นปากแห่งความเสื่อมของทรัพย์สินเงินทอง เป็นทางแห่งความหายนะของทรัพย์สินเงินทอง เป็นทางทำลายแห่งโภคสมบัติทั้งปวง เป็นการทำลายความสุขความเจริญของตนเองทั้งในโลกนี้และในโลกหน้า โทษของการดื่มน้ำเมาที่ท่านแสดงไว้ในสิงคาลกสูตรนี้หกประการก็คือ หนึ่ง ทำให้เสียทรัพย์ สอง ก่อทะเลาะวิวาท สาม ทำให้เกิดโรค สี่ ถูกติเตียนทำให้เสียชื่อเสียง ห้า ไม่รู้จักอาย หก บั่นทอนกำลังปัญญา โทษประการที่หนึ่งทำให้เสียทรัพย์ก็คือ ทรัพย์ที่มีอยู่แล้วก็หมดไปหายไปสิ้นไปทีละเล็กทีละน้อย ส่วนทรัพย์ที่ยังไม่มียังไม่เกิดขึ้นนั้นก็ไม่มีไม่เกิดขึ้น เพราะคนเมาจะละทิ้งหน้าที่การงาน ขณะที่เมาก็ไม่สามารถที่จะประกอบหน้าที่การงานใดๆได้เลย เมื่อเสพติดในสิ่งมึนเมาแล้วก็ไม่คิดอ่านที่จะทำมาหาเลี้ยงชีพโดยประการใดๆ เป็นการทำลายโอกาสที่จะแสวงหาทรัพย์โดยประการต่างๆ จึงเป็นเหตุนำมาซึ่งความยากจนแก่ผู้ครองเรือนโดยตรง เป็นการทำลายโอกาสในการทำมาหาเลี้ยงชีพในปัจจุบัน ซึ่งเป็นการทำลายประโยชน์สุขที่จะได้รับจากการเกิดมาเป็นมนุษย์ในชาตินี้ อาจารย์กาญจนาพอที่จะมีตัวอย่างเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือเปล่าครับ
มีเรื่องหลานอนาถปิณฑิกาเศรษฐี หลานของอนาถปิณฑิกาเศรษฐี ยังเงินประมาณสี่สิบโกฏ อันเป็นของบิดามารดาให้ฉิบหาย ด้วยการใช้จ่ายให้สิ้นเปลืองไป เพราะการดื่มสุรา แล้วได้ไปสู่สำนักของเศรษฐี แม้เศรษฐีนั้นก็ให้เงินเขาพันกหาปณะ ด้วยสั่งว่า เจ้าจงทำการค้าขาย เข้ายังทรัพย์แม้นั้นให้ฉิบหายแล้ว ได้ไปอีก เศรษฐีให้อีกห้าร้อยกหาปณะ เมื่อเขายังทรัพย์แม้นั้นให้ฉิบหายแล้วมาหาอีก จึงให้ผ้าสาดกเนื้อหยาบสองผืน และให้ใส่คอไล่เขา ผู้ยังผ้าสาดกเนื้อหยาบแม้นั้นให้ฉิบหายแล้ว มาหาอีก ให้ออกไปแล้ว เขาเป็นคนอนาถา อาศัยฝาเรือนคนอื่น ได้ทำกาละแล้ว คนทั้งหลายพากันลากศพนี้นั้นไปทิ้งณภายนอก แม้เศรษฐีก็ไปสู่วิหาร ทูลเล่าประวัติของหลานทั้งหมดนั้น ถวายพระศาสดาแล้ว พระศาสดาตรัสว่า ในกาลก่อน เราแม้ให้หม้อ อันให้ซึ่งสมบัติ อันสัตว์พึงใคร่ทุกอย่าง ก็ไม่ได้อาจให้บุรุษใดอิ่มหนำได้ ท่านจะยังบุรุษนั้นให้อิ่มหนำได้อย่างไร ดังนี้แล้ว ทรงนำอดีตนิทานมาตรัสว่า เรื่องนักเลงสุรา ในอดีตกาล ในกรุงพาราณสี พระโพธิสัตว์เป็นเศรษฐี มีทรัพย์ฝังไว้ในดินประมาณสี่สิบโกฏ ทำบุญทั้งหลายมีทานเป็นต้น จุติจากอัตภาพนั้นแล้ว ได้เป็นท้าวสักกะเทวราช ก็บุตรของพระโพธิสัตว์นั้นมีคนเดียวเท่านั้น เมื่อบิดาทำกาละแล้ว เขาให้ปลูกปะรำ มีมหาชนห้อมล้อมดื่มสุราแล้ว เขาให้ทรัพย์ทีละพันทีละพัน แก่คนทั้งหลายผู้ทำการโลดเต้น การระบำ ฟ้อนรำ และขับร้องเป็นต้น ถึงความเป็นนักเลง มีนักเลงหญิง นักเลงสุรา และนักเลงกินเนื้อเป็นอาทิ หมกมุ่นอยู่ในมหรสพมีการฟ้อนรำการขับร้องและการประโคมเป็นต้น เป็นผู้ประมาทแล้วเที่ยวไปอยู่ ยังทรัพย์มีประมาณสี่สิบโกฏ และพันธะ อันเป็นเครื่องอุปกรณ์แก่เครื่องอุปโภคและบริโภคให้ฉิบหายแล้ว ต่อการไม่นานเลยเป็นคนตกยากกำพร้า นุ่งผ้าเก่าเที่ยวไปแล้ว ท้าวสักกะทรงทราบความที่เขาเป็นคนตกยากจึงเสด็จมา เพราะความรักในบุตร พระราชทานหม้อ ที่ให้สมบัติอันสัตว์พึงใคร่ทุกอย่างแล้วตรัสว่า พ่อหม้อนี้จะไม่แตกโดยวิธีใด เจ้าจงรักษามันไว้โดยวิธีนั้น ด้วยว่าเมื่อหม้อนี้มีอยู่แก่เจ้า ชื่อว่าการกำหนดแห่งทรัพย์จักไม่มี เจ้าจงอย่าประมาท ดังนี้แล้วเสด็จไปสู่สถานที่ของพระองค์ตามเดิม ตั้งแต่นั้นมา เขาเที่ยวดื่มสุราอยู่ ต่อมาวันหนึ่ง เข้ามาแล้วโยนแล้วรับโยนแล้วรับหม้อนั้นในอากาศอยู่ รับพลาดไปครั้งหนึ่ง หม้อตกลงมาบนพื้นแตกแล้ว จำเดิมแต่นั้นมาเขาเป็นคนเข็ญใจอีกนุ่งผ้าเก่าแล้ว มีมือถือกระเบื้องอาศัยฝาเรือนคนอื่นได้ทำกาละแล้ว พระศาสดาครั้นทรงนำอดีตนิทานนี้มาแล้ว เมื่อจะแสดงธรรมแก่เศรษฐี ได้ทรงภาษิตพระคาถาสามคาถา ในภัคลคตชาดก ในปัญจมวรรคแห่งติกนิบาตว่า นักเลงนั้นได้หม้อชื่อกูตะ ที่ให้สมบัติอันสัตว์พึงใคร่ทุกอย่างแล้ว ยังตามรักษาไว้ได้เพียงใด เขาย่อมถึงสุขเพียงนั้น เมื่อใดเขาเมาและเซ่อแล้วทำลายหม้อเสีย เพราะความประมาทเมื่อนั้นเขาบางคราวเป็นคนเปลือยบางคราวนุ่งผ้าเก่าเป็นคนเขา ย่อมเดือดร้อนในภายหลัง บุคคลใดได้ทรัพย์แล้วย่อมใช้สอยด้วยความประมาท บุคคลนั้นมีปัญญาทราม ย่อมเดือดร้อนในภายหลัง เหมือนนักเลงทำลายหม้อแล้วย่อมเดือดร้อนในภายหลังฉะนั้น
โทษของการดื่มน้ำเมาในข้อที่สองก็คือก่อทะเลาะวิวาท การทะเลาะวิวาทกันเกิดจากความเมาเกิดจากการขาดสติ พูดในสิ่งที่ไม่ควรพูด พูดโดยไม่มีสติเหนี่ยวรั้ง พูดมาก พูดซ้ำซาก พูดซ้ำไปซ้ำมา ไม่รู้จักรับผิดชอบชั่วดี ก็เลยทะเลาะกัน ขัดคอกัน ขัดแย้งกัน อันเป็นเหตุทำให้ทะเลาะกันทางกาย คือทำร้ายร่างกายซึ่งกันและกัน ประหัตประหารซึ่งกันและกัน จนถึงฆ่ากันตายก็มี คนเมาฆ่าพ่อฆ่าแม่ก็ได้ ฆ่าเพื่อนฝูงก็ได้ ฆ่าลูกฆ่าเมีย ฆ่าผู้มีพระคุณก็ได้ เพราะความเมาขาดสติจึงทำในสิ่งที่ไม่ควรกระทำ พูดในสิ่งที่ไม่ควรพูด เป็นการทำลายมิตร ทำลายเพื่อน ทำลายญาติ และนั่นก็คือเป็นการทำลายตัวเอง โทษประการที่สามก็คือทำให้เกิดโรค ทำให้สุขภาพเสื่อม ทำให้ระบบในร่างกายทำงานผิดปกติ ทั้งระบบสมองระบบประสาท ความจำเสื่อมเป็นโรคพิษสุราเรื้อรัง เป็นโรคประสาทหรือโรคจิตฟั่นเฟือนเป็นต้น โทษประการที่สี่ก็คือถูกติเตียนทำให้เสียชื่อเสียง เสื่อมความนับถือจากผู้อื่น เป็นการสร้างชื่อเสียงไม่ดีให้แก่ตัวเอง มักถูกติเตียนว่าเป็นคนพูดมาก เป็นคนพูดไม่รู้เรื่อง คำพูดของคนเมาเป็นคำพูดที่เชื่อถือไม่ได้ เพราะพูดในสิ่งที่ไม่สมควรพูด ทำในสิ่งที่ไม่สมควรทำ เป็นคนที่น่ากลัวที่จะต้องระมัดระวัง เพราะอาจจะถูกทำร้ายหรือเบียดเบียน แม้บิดามารดาญาติมิตรและเพื่อนฝูงก็ไม่ไว้วางใจ โทษประการที่ห้าก็คือไม่รู้จักอาย เพราะคนเมาพูดและทำในสิ่งที่น่าละอายได้ ซึ่งในเวลาปกติไม่พูดไม่ทำเช่นนั้น สามารถทำในสิ่งที่น่าละอาย เช่นเปิดเสื้อผ้าอวดในสิ่งที่ควรปกปิด และสามารถเปิดเผยความลับของตัวเองให้แก่บุคคลอื่นได้ทราบโดยทั่วไปได้ เป็นการทำลายเกียรติยศชื่อเสียงของตัวเองด้วยเหตุแห่งความเมา โทษประการที่หกก็คือบั่นทอนกำลังปัญญา ในขั้นธรรมดาทำให้เสื่อมจากความเฉลียวฉลาด ความคิดอ่านไม่ว่องไว ไม่แจ่มใส เพราะระบบสมองระบบประสาทถูกทำลายลงเรื่อยๆ ทำให้ความจำไม่ดี ทำให้ความจำเสื่อม คิดหาเหตุผลไม่ได้ คนเมาจะเรียน จะอ่าน จะเขียน จะท่องจำ หรือจะพิจารณาสิ่งผิดชอบชั่วดีอย่างไรก็ไม่ได้ คือไม่รู้เหตุไม่รู้ผล ไม่รู้ผิดชอบชั่วดี เพราะขาดสติ ในระดับที่สูงขึ้นไป เกี่ยวกับเรื่องของการอบรมเจริญกุศลมีประการต่างๆ หรือการอบรมเจริญกุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญา เช่น การฟังธรรม การศึกษาพระธรรม การสนทนาธรรม การไตร่ตรองพิจารณาให้เข้าใจธรรมที่ได้ศึกษาแล้ว คนเมาเมื่อประมาทขาดสติเสียแล้ว ย่อมจะเจริญกุศลที่ประกอบไปด้วยปัญญาไม่ได้ โทษของการดื่มน้ำเมาที่เห็นได้ในปัจจุบันก็คือ ทำให้ประมาทในชีวิต ประมาทในความเป็นอยู่ ใช้ชีวิตตามยถากรรม ใช้ชีวิตเป็นไปตามอำนาจของความเมา ประมาทในการทำลายทรัพย์สินที่เกิดขึ้นแล้วและมีแล้วให้หมดไป และประมาทในการที่ไม่แสวงหาทรัพย์สินให้เกิดให้มีขึ้น ประมาทในการกระทำทั้งทางกายทั้งทางวาจา จึงประพฤติทุจริตทั้งทางกายทั้งทางวาจา คนเมาจะฆ่าบุคคลอื่นหรือฆ่าสัตว์อื่นก็ได้ จะลักทรัพย์บุคคลอื่นก็ได้ จะประพฤติผิดในกามก็ได้ จะพูดโกหกก็ได้ จะคิดทำร้ายเบียดเบียนบุคคลอื่นก็ได้ จะทำร้ายหรือฆ่าฟันบิดามารดาญาติมิตรเพื่อนฝูงหรือบุคคลอื่นๆก็ได้ จะทำลายทรัพย์สินของตัวเองที่มีอยู่ก็ได้ จึงเป็นผู้ประสบความเสื่อม ประสบเวรภัยทั้งภายนอกและภายใน เวรภัยจากภายนอกก็คือประสบความเสื่อมจากโภคทรัพย์ ทำให้เกิดโรค ก่อทะเลาะวิวาท ถูกติเตียน ไม่รู้จักอาย บั่นทอนกำลังปัญญา ภัยภายในก็คือ ทำให้ประกอบอกุศลกรรมทั้งกายทุจริตและวจีทุจริต อันเนื่องมาจากเหตุภายในคือโลภะความติดข้องต้องการอยากได้ โทสะความขุ่นเคืองไม่พอใจในอารมณ์ที่ปรากฏ โมหะความหลงคือไม่รู้สภาพธรรมตามความเป็นจริง อันเป็นการสะสมอกุศลเหตุซึ่งเป็นความเศร้าหมองแห่งจิตให้เกิดขึ้นเพิ่มขึ้นมากขึ้น นั่นก็คือการสะสมความเร่าร้อนให้เกิดขึ้นที่จิต ด้วยไฟแห่งความเร่าร้อนคือไฟจากโลภะโทสะโมหะ ซึ่งเป็นทุกข์ภายในที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน เมื่อละจากโลกนี้ไปแล้วก็ไปเกิดในนรก เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เกิดเป็นเปรต เกิดเป็นอสุรกาย เมื่อพ้นจากความทุกข์ความเร่าร้อนในอบายแล้ว หากมาเกิดเป็นมนุษย์ ทำให้เกิดเป็นคนบ้าใบ้เสียจริตไม่สมประกอบ ซึ่งล้วนแต่เป็นสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ เพราะเป็นสิ่งที่นำความทุกข์ความเดือดร้อนมาให้ทั้งในโลกนี้ในโลกหน้า ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงทรงตรัสให้เว้นจากการดื่มน้ำเมา ซึ่งเป็นอบายมุขในข้อที่หนึ่งตามที่ได้กล่าวมาแล้ว